ทักทายชาว SAVV นะครับกับ SAVV SKIN ครับทุกครั้งที่เราเจอกันครับเราก็จะมีแง่คิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆนะครับหรือว่าใช้ว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากแขกรับเชิญของเรานะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันบางครั้งหรือว่าบางประสบการณ์เราไม่ต้องเจอเองก็ได้นะครับเราฟังจากแขกรับเชิญดีกว่านะครับพี่เล็กสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เป็นหนึ่งคนที่สวยสดใสเจอแบบนี้สวยสดใสแต่ว่าคุยนอกรอบพี่เล็กบอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันเป็นคนที่ใส่ใจในการเลือกของที่จะเข้าตัวเราหมดเลยใช่ไหมครับทั้งของกินของใช้
ขอบคุณค่ะ พี่เล็กจะพยายามพิถีพิถันเลือกอาหารเลือกของใช้จริงๆ
อือหือ
อาหารก็พยายามทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นอาหารแบบธรรมชาติลงมือปรุงสุกใหม่
อือหือ
ไม่ทานอาหารแปรรูปคือเราก็เข้าใจว่าเราเองก็ชอบทานผักผลไม้ชอบทานอาหารดีอยู่แล้วแต่เราก็ตามใจตัวเราเองเสมอถ้าเกิดว่าทานแบบบลูเบอร์รี่ชีสพายนี่ทานเป็นถาดได้เลย
โอ้ my god
ใช่ถ้าเกิดว่าเราเจอของอร่อยที่เราชอบนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งนั่นคือเราตามใจตัวเราเอง
การที่สปอยตัวเองเกินไปทั้งของกินของใช้มันส่งผลเสีย
ใช่ค่ะพี่เล็กก็เป็นมะเร็งขั้นที่3แล้วก็ต้องรักษาตัวเมื่อปีที่แล้วทั้งปีตอนนี้เราก็รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมา
อืม
ใช้ชีวิตตามปกติได้แล้ว
ดีใจด้วยจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะแต่ตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้ว
ครับผมนะครับแต่ว่า นี่ไงกำลังจะถามเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ ชาวแซฟจริงๆไม่ต้องเจอก็ได้กับเรื่องแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเจอแล้วเอาแง่คิดจากพี่เล็กเนี่ยมาใช้ได้ก็คือถ้าเป็นหลักแง่คิดจริงๆหนึ่งคือเราต้องอย่าใช้ร่างกายหักโหมถูกไหม
จริงค่ะ
อือฮะ
แล้วก็ดูแลตัวเองเท่าที่เรา ควรทำจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอาหารจากธรรมชาติแล้วก็การพักผ่อนการออกกำลังกายที่เพียงพอ มันดีต่อ สุขภาพเรายังไงเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งใจลงมือทำให้ได้นะคะ
แต่ทีนี้ผู้หญิงอ่ะก็ยังต้องรักสวยรักงามอยู่
ใช่ค่ะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดูแลตัวเองอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่เดิมเนี่ยก็คือพี่เล็กก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปแล้วก็คิดว่า
ครับ
ทุกผลิตภัณฑ์ก็จะต้องเป็น ผสมไปด้วยน้ำหอมสารเคมีตามปกติน้องเตยแนะนำให้พี่เล็กได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์โซบิโอ ซึ่งเป็นครีมบำรุงผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องลดริ้วรอยโดยที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบทำจาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสพี่เล็กได้ทดลองใช้พี่เล็กก็ชอบมากค่ะ
อืม ในความเข้าใจหลักเลยเนี่ยคิดว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ pure organic เนี้ยในโลกใบนี้ไหม
ไม่เคยทราบมาก่อนด้วยซ้ำไปไม่ได้สนใจศึกษาตรงนี้แต่พอได้มาศึกษาแล้วก็ถูกใจทดลองใช้แล้วก็ชอบมากค่ะ
อือหือครับผม
ทั้งกลิ่นทั้งเรื่องของการลดริ้วรอยเพราะยังไงยังไงเราก็ต้องการให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นซึ่งมันก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆเราอาจจะหลีกเลี่ยงพวกสารเคมีจากที่อื่นๆได้ไม่ได้ 100% แต่ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะเลือกได้ก็อยากจะเลือกตรงนั้นนะคะเพราะเชื่อมั่นในเรื่องของธรรมชาติเชื่อมั่นในเรื่องของ
อืม
ความบริสุทธิ์ของสารสกัดจากธรรมชาติว่าต้องดีกว่าที่จะใช้สารเคมี คุณหมอเองก็แนะนำนะคะว่าเราจะต้องพยายามดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสเลือกได้ตั้งแต่ต้น ก็ดูแลตัวเองดีที่สุดค่ะ
อือฮึ
พี่เล็กมองว่าการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสในทุกๆอย่างขนาดนั้น เราสามารถมีชีวิตได้มีความสุขตามปกติได้เลย เราไม่จำเป็นต้องแบบ strict กับตัวเองว่าฉันจะต้องไม่ทำอย่างนั้น จะต้องไม่ทานน้ำตาล หรือจะต้องไม่ทานเนื้อสัตว์ใดๆ คุณหมอบอกว่าให้เราเดินทางสายกลาง อะไรที่เรามีความสุขขอให้ทำ และอะไรที่เรารู้ว่ามีประโยชน์กับตัวเราเอง ก็เลือกใช้ แล้วก็เลือกทำ โดยที่ไม่ต้อง ไปมีความเครียดกับอะไรเกินไปนะคะ
ครับผมนะครับเป็นหนึ่งคนที่เคยคิดไหมว่าแบบการจะมาใช้ชีวิตที่มันแบบจะต้องออกกำลังกายจะต้องเลือกกินอะไรเงี้ยมันมองเป็นเรื่องยากแต่ปัจจุบันเลยคนบอกว่าโอ้พอนี่แหละพอมันมีปัญหาสุขภาพก็เลยต้องทำ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ มันเป็น balance ของชีวิตที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยซ้ำไป